test เบอร์3นะครับ โอเคครับผม อันนี้คือวิธีการ ซ่อมแบบง่าย ๆนะครับ ตรงที่เรากดมา นี่ครับ ถูครับถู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 เลยนะครับ มันติดบ้างนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แสดงว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูเบอร์3บ้างนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับ นี่ครับ เราจะวัดขั้วไฟที่มันเข้านะครับ สายไฟเข้า ที่สวิตช์มันจะเป็น เราต้องมาลองเช็คดูก่อนนะครับ ครับใช้มิเตอร์วัดนะครับ มันติดบ้างนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แสดงว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูเบอร์3บ้างนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับ เราก็เช็คที่สะพานไฟก่อนนะครับ นี่ครับสะพานไฟ3เบอร์1 2 3ติดหมดนะครับ เราลอง test ที่มิเตอร์ดูก่อนนะครับ ว่ามีเสียงไหม เราลอง test ที่มิเตอร์ดูก่อนนะครับ ว่ามีเสียงไหม นี่นะครับ เราก็ถูที่สะพานไฟนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สะพานไฟตรงนี้1 2 3ติดนะครับ เราต้องมาเช็คทีละจุดนะครับ ดูที่สวิตช์1ก่อนนะครับ1 2 3ติดนะครับ เราต้องมาเช็คทีละจุดนะครับ ดูที่สวิตช์1ก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะวัดขั้วไฟที่มันเข้านะครับ สายไฟเข้า ที่สวิตช์มันจะเป็น test เบอร์3นะครับ โอเคครับผม อันนี้คือวิธีการ ซ่อมแบบง่าย ๆนะครับ ให้เราประกอบก่อนนะครับ เราค่อย test เพราะว่ามันอันตรายนะครับพวกนี้เป็นสายไฟทั้งนั้นเลย ถ้าเสียบไปนี่ไฟมันจะเข้านะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ดูกันครับ ว่ามันจะติดไหม ฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่ติดนะครับ นี่มีติดเบอร์1นะครับ สายเบอร์1มันไม่วิ่งผ่านเข้ามานะครับ เราจี้แล้วนะครับ ไม่มีครับ ลองเบอร์2นะครับ ลองจี้1 2 3ติดนะครับ เราต้องมาเช็คทีละจุดนะครับ ดูที่สวิตช์1ก่อนนะครับ นี่กดเข้าไปแล้วครับ มันต้องมีเสียงตี๊ดเหมือนกันนะครับ เราต้องมาวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ติดอยู่นะครับ วิธีแก้ไขครับง่ายๆครับ ไม่ต้อง เอาไป หาช่างให้มันเดือดร้อนนะครับ ให้ตรงที่เรากดมานะครับ ถูครับถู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 เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ถูที่สะพานไฟนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับสะพานไฟตรงนี้เป็นสายสีน้ำตาลนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเช็คเอามิเตอร์เช็คแล้วไม่มีไฟ ไม่มีเสียงนะครับ ก็เสียบปลั๊กก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ต้องเสียบ ให้เราดีอยู่นะครับ แต่ว่าไฟมันไม่วิ่งผ่านมาถึง นี่ครับมีผลยังไงนะครับ ลองเช็ค นี่ครับ นี่ครับ จิ้มที่ขั้วไฟก่อน นี่ครับ เราจะวัดขั้วไฟที่มันเข้านะครับ สายไฟเข้า ที่สวิตช์มันจะเป็น สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแก้ไขปัญหาพัดลมไม่ติดอีกแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ น่าจะเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำตาลนี่นะครับ ฝั่งนี้ ครับ แล้วก็มากดเบอร์หนึ่งดูนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ สายเบอร์หนึ่งมันไม่วิ่งผ่านเข้ามานะครับ เราจี้แล้วนะครับ ไม่มีครับ ลองเบอร์สองนะครับ ลองจี้จับอยู่ตรง สะพานไฟเขานะครับ ให้เราเอากระดาษทรายถูถูถูเดี๋ยวมันก็เชื่อมต่อกันได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับฝั่งนี้ ครับ แล้วก็มากดเบอร์หนึ่งดูนะครับ แต่ ให้เราประกอบ มันติดบ้างนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแสดงว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูเบอร์สามบ้างนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับ1 2 3ติดนะครับ เราต้องมาเช็คทีละจุดนะครับ ดูที่สวิตช์หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียเงินนะครับ อันนี้คือแค่ ระบบสะพานไฟเขามีสิ่งสกปรกเข้าไปเกาะอยู่ครับถ้าที่ ปุ่มสวิตช์ ปิดเปิดเนี่ยครับ มัน น่าจะมีสนิมเกาะนะครับ มันทำให้ไฟไม่ผ่านนะครับ มันเสียเงินนะครับ เราก็ใช้แค่กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายนะครับ ถูตรง เป็นสายสีน้ำตาลนี่นะครับ มันเสียเงินครับ เราก็ใช้แค่กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายนะครับ ถูตรง นี่ครับ เราจะวัดขั้วไฟที่มันเข้านะครับ สายไฟเข้า ที่สวิตช์มันจะเป็นจับอยู่ตรง สะพานไฟเขานะครับ ให้เราเอากระดาษทรายถูถูถูเดี๋ยวมันก็เชื่อมต่อกันได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เราก็ถูที่สะพานไฟนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สะพานไฟตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ ครับ แล้วก็มากดเบอร์1ดูนะครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆครับไม่ต้องเอาไปร้านช่างครับ ลองทำดูครับ test เบอร์2นะครับ แล้วก็จิ้มนะครับ แต่ สะพานไฟมันดีอยู่นะครับน่าจะเป็นที่ตรง นี่ครับที่ขั้ว ที่ สะพานไฟ มันติดบ้างนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแสดงว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับดูเบอร์3บ้างนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับครับเทคนิคง่ายๆครับไม่ต้องเอาไปร้านช่างครับ ลองทำดูครับ ตอนนี้ เทสดูก่อนว่า มัน ใช้ได้เหมือนอย่างที่เราพูดไว้ไหม นะครับ ให้เราประกอบก่อนนะครับเราค่อยเทสเพราะว่ามันอันตรายนะครับพวกนี้เป็นสายไฟทั้งนั้นเลยถ้าเสียบไปนี่ไฟมันจะเข้านะครับเดี๋ยวเราลองมาเทสดูกันครับว่ามันจะติดไหม เทสเบอร์2นะครับ ครับเทคนิคง่ายๆครับไม่ต้องเอาไปร้านช่างครับ ลองทำดูครับ นี่ครับ ไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับไม่มีเสียงแสดงว่า สะพานไฟสายสีน้ำตาลนี่นะครับ นี่ครับ มีผลยังไงนะครับลองเช็ค นี่ครับ นี่ครับ จิ้มที่ขั้วไฟก่อนตรงนี้เวลาเรากดปุ๊บสะพานไฟมันก็จะแตะกันนะครับนี่ครับ อย่างนี้ครับปึ๊บ อย่างนี้ครับแล้วเรามาเช็คดูอีกทีนะครับว่าเราขัดไปแล้ว เทสเบอร์2นะครับ มันติดบ้างนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแสดงว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับดูเบอร์3บ้างนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับที่ ปุ่มสวิตช์ ปิดเปิดเนี่ยครับมัน น่าจะมีสนิมเกาะนะครับมันทำให้ไฟไม่ผ่านนะครับ นี่ครับ ไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับไม่มีเสียงแสดงว่า สะพานไฟนี่ครับ ขัด พอให้มันเป็นนี่นะครับ ให้มันเงาๆนะครับ ด้านบนด้วยนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่อยากเสียเงินนะครับ อันนี้คือแค่ ระบบสะพานไฟเขามีสิ่งสกปรกเข้าไปเกาะอยู่ครับ ถ้าเทสดูก่อนว่า มัน ใช้ได้เหมือนอย่างที่เราพูดไว้ไหม นะครับ นี่นะครับ ที่มันเป็นทองเหลืองทองเหลืองทองแดงอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราถูไปเลยครับ แล้วก็ถูด้านบนด้วยนะครับ มันจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันน่า